สวัสดีครับผมก็กลับเข้ามาสู่ตรงหน้าที่ตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ EP นี้ ของไม่เยอะแต่ก็เดี๋ยวมีของมานำเสนอครับ ก็ เงียบๆวันนี้ก็เลยมาลงให้ชมสักนิดหนึ่งดีกว่าเนาะครับ ตัวแรกเลยมา สำหรับวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ16
16 มีนา
16มีนาครับ68ก็ชิ้นแรกเลยเนาะ ชิ้นแรกก็จะเป็นครอดิจิตอลมารานี่ครับ ครอดิจิตอลมารานี่ตัวนี้ เข้า2ออก6ครับก็ใช้งานปกติ ตัวนี้ให้อยู่ 6,000 ถ้วนใครสนใจทักแชทมาเด้อ 6,000 ถ้วนนี่ EQ นี่ มาเมื่อวาน EQ กันบ้าใครหาใช้เด้อ ใช้งานปกตินะของ Pioneer ตัวนี้เอาแค่300 บาทพอ มาตัวแรกตัวที่สอง ตัวนี้ จะเป็นตู้ของ SKG ครับเป็นตะแกรงแคปซูลอย่างนี้เลยจากโรงงานเป็นดอก12แหลมจะเป็นปากแตรน่าจะเป็น440ประมาณนี้ ถ้าเราไม่ผิดนะครับแล้วก็ ระบบก็จะมี EQ มาให้5แบน เสียงดี ครับมีไฟ VU ให้มี USB มีบลูทูธให้ครับแล้วก็ใช้ไมค์ได้1 2ครับตัวนี้สามารถใช้ไมค์ก็ได้หรือจะเสียบเป็นเปิดเพลงก็ได้ครับ ก็ มีแอมในตัว ตัวนี้มีแอมในตัว สวยนะตัวนี้ของ SKG ครับของใหม่อยู่รู้สึกจะอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทชุดนี้ครับประมาณ 5,600 หรือ 5,800 เนี่ยประมาณนี้แหละมีแอมในตัวครับก็ เสียงดีเสียงแน่นเลยตัวนี้ อ่ะ2ใบ พร้อมดังไปเลยให้เป็นชุดของมันไปเลย 3,000 ถ้วนครับ 3,000 ถ้วนอ่ะมาดู power amp Pro EU 600M ตัวนี้ทรานซิสเตอร์1 2 3 4ข้างละ4คู่ก็แรงอยู่ ครับ12 15 18โครงปั๊มข้างละ2ได้ตัวนี้ให้อยู่ 3,000 ถ้วน 3,000 ถ้วนครับ มาถึงตัวนี้KMC A Technic ครับตัวนี้ ทรานซิสเตอร์ข้างละ4คู่เหมือนกัน ครับ แรงอยู่นะตัวนี้ ครับใช้งานปกติตัวนี้ให้อยู่ 3,000 ถ้วนเหมือนกัน 3,000 ถ้วนเหมือนกันอ่ะมาดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นแอมประกอบ ทรานซิสเตอร์1 2 3 4 4คู่เหมือนกันครับก็ตัวนี้แรง เสียงดีด้วยครับตัวนี้ ตัวนี้ ให้อยู่ 3,200 ไปอ่ะ 3,200 ครับ 3,200 บาทมาถึงตัวนี้ใช้งานปกติครับ ดังปกติทั้งสองข้าง ตัวนี้เป็นแอมมันบ้านแต่แรงอยู่นะขับ12 15ครั้งละ2ได้เลย ครับก็ ให้อยู่800 บาทไปเอา800 บาทใครสนใจเด้อ800 บาทมาตู้ W ฝั่งนี้ W มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบ8ใบ ครับ W มี8ใบ กว้างอยู่ที่58ครับสูง100ลึก70ตัวนี้จะเป็น W 100ครับเป็นไม้แท้เลย ครับมีสเปคคอนให้ด้านหลังอะไรพร้อมหมด ครับมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8เป็นไม้15มิลครับเป็นไม้15มิล มีขอบเหล็กให้ทุกใบครับขอบเหล็กให้ทุกใบไม่มีแตกไม่มีผุครับเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ให้ใบละ 1,200 บาท 1,200 บาท มาฝั่งนี้นี่ตู้21 นิ้ว F พอนหลุดจองจากคลิปที่แล้ว ก็จองเงียบครับก็ใครที่สนใจยิงทักแชทมาเลยครับใบละพันให้พิเศษไปเลยครับใบละพันไม้เท ครับตะแกรงปั๊มขอบเหล็กครับงานดีงาน DNT ครับตัวนี้ ครับ2ใบสุดท้ายแล้วใบละพันพอ ครับอ่ะมาดูตัวนี้ BB อมตะซาว ครับมี2ใบ มี2ใบตัวนี้ขอบเหล็กตะแกรงฉีก ใบละ 1,500 บาท เหลือ2ใบเด้อ2ใบ ครับแหลมคันนี้ สวยนะ ใหม่ๆเลยครับ ตัวนี้น่าจะไว้เดิมนะ สวยๆเลย เอาตัวละ350 บาทไปฮะ350 บาทแล้วก็นี่ตู้กลาง ตู้กลางมี ตัวนี้จะมีอยู่4ใบนะอยู่ฝั่งโน้น2ใบครับก็ตามนี้เลยอ่ะเป็นไม้เทด้วย เป็นไม้เทเลย ครับ ใบละ600 บาท ครับแหลมก็ตามนี้แหละด้านหน้าจะเป็นหน้าผ้าด้วยครับเป็นหน้าผ้า ครับอันนี้ก็หน้าผ้าเหมือนกันครับตัวนี้ใส่แหลมRCF 10x10 มีเบ้าให้ เบ้าเสียบขาตั้งมอนิเตอร์ครับ มีให้ครับใบละ600เท่ากัน ครับ ตรงไหนอีก นี่มาดูเจบินนะ เจบินเหลือ2ใบเด้อครับ กว้าง59สูง80ลึก60เซนตัวนี้เหลือ2ใบ เหลือ2ใบใบละ700 บาท ใบละ700 บาทเหลือ2ใบเด้อครับก็คลิปนี้ น่าจะประมาณนี้ ครับน่าจะประมาณนี้เพราะว่าจะทำเป็นสั้นๆพอครับก็ ดอกรถบอก มานี่ ดอกรถ คุณนะ สองดอกนี้ ครับ สองดอกนี้เอาแต่ตัวนี้แม่เหล็กสองก้อน แม่เหล็กสองก้อน10 นิ้วทั้งสองดอกแม่เหล็กสองก้อนไว้75ครับตัวนี้ก็ แม่เหล็กก้อนเดียวไว้64ครับก็ไว้คู่เหมือนกัน คู่นี้ เอา700 บาทไปคู่นี้700 บาทเด้อ ครับใครสนใจก็ทักแชทมา ก็ คลิปนี้ประมาณนี้แหละไม่เยอะครับ ทำสั้นๆเอาครับเนาะไปแล้วครับสวัสดีครับ